<coughs> เอาแหละ ผมจะมาโชว์บั๊กหนึ่งที่ถ้าเกิดคุณใช้พระแบบไม่ตื่นนะ แต่ผมตื่นแล้วแหละ แต่ว่าผมแค่ทำให้ไม่ตื่น อย่างแรกเอาผล rocket ออกมา อย่างที่สองใช้ skill แปลงร่างให้เป็นอย่างนี้ให้เป็นตัวเล็กๆนะ ว่าไปเปลี่ยนมาแต่ก็ถือผล rocket แล้วก็ดูนี่ ให้คุณเดินอย่างนี้นะ แล้วคุณกระโดดปึ๊บนี่ดูดูทุกคนทุกคนนี่ เดินทางไปไหนนี่ก็สบายมากเลยนะ จะลองเดินทางข้ามแม่น้ำแต่ถ้าเกิดพระตื่นจะไม่ได้ผลนะทุกคน มันจะแบบมันไม่ได้ มันแบบมันไม่ลอยอ่ะ เหมือนตัวมันหนักเกินไปอะครับ มันแบบนั้นอ่ะ โอ้ย อีไป ลองสมมุติจะไป Castle on the Sea มั้ง ว้าย นี่นี่นี่อย่างเร็วเลยอย่างเร็วเว้ย นี่จริงทุกคนได้จริง อึ๊บอึ๊บโอ้เดี๋ยว air jump หมดเดี๋ยว air jump หมด
ข้ามีบางอย่างจะบอกนะ ไม่รู้บาดใจของเจ้าเข้า กับมีอยู่เจ้า
เฮ้ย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  เฮ้ยจะตายจะตายจะตาย
เช้า ข้าก็คิด
ทุกคน
คือ
อ้า
ของเข้าจากรุ่งโรจน์ อยู่ตะวันเช้า ตอนออกก็เป็นผู้หญิง
เออเออไปอีกไปอีก ไปอีก ถ้าเกิดใครใช้ผลพระนะฮะ แล้วอยู่โลก 2โลก3เนาะก็ ถ้าเกิดใครใช้พระนะ ก็ผมก็แนะนำนะ เอาถ้าเกิดก็อย่าเอาผล rocket ไปดันอะไรอย่างงี้นะเธอถ้าเกิดคุณแบบอยากเดินทางอะไรเหมือนผมเนี่ย ก็ทำได้นะทุกคน ไล่กับกล่อง อี เริ่มกล่องนี้ กล่องนี้
ลูกเปิดได้ย้อนหลังฟรีทั้งแรกดาวน์โหลดเลย
ปึ๊บ ทุกคนก็ นะ ผมก็วันนี้ผมก็สอนไปแล้วนะวิธีทำบั๊กผล